ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ มาดูภาพจากกล้องวงจรปิด 2 คนร้ายเข้าไปลักรถจักรยานยนต์ในหอพักแถวถนนโชคสมาน 5 ซอย 13 เขตเทศบาลนครหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะครับ ลงมือช่วงตีหนึ่งกว่าๆคืนวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมา ได้รถจักรยานยนต์ Honda Wave 125 สีดำ ทะเบียนกไก่รอเรือวแหวน 221 ปัตตานีที่จอดไว้ใต้หอพัก ซึ่งเจ้าของไม่ได้ล็อกคอรถนะครับ คนร้ายก็เข็นออกไปนี่เป็นภาพวงจรปิดนะครับ ล่าสุดวันนี้เกมแล้วครับจับได้ทั้งสองคนไปดูภาพสดๆตอนถูกจับกันก่อนครับ
บอกให้น้องยกขึ้น เอา เสื้อสีแดงแขนยาว
อืม
กับหมวกกันน็อก
ใช่
เนี่ยไม่บอกไม่บอกไม่บอกเดี๋ยวหาเรื่อยๆไม่ปือหาเรื่อยๆเฮ้ย
ตัวนี้มัน
ในห้องเราตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
ตัวนั้นเลยของเราตัวนั้นแหละถูกแล้วเราไปด้วยกัน
ผมว่า ผมเอาลูกเจไปให้น้องท้าผมไป
ถึ งเราเอาลูกแจไปกัน
ให้น้องผม
โอเคเอาถึง
แค่นั้นเลย
นี่ ถึงปลายอะไรอยู่นะ
แล้วคืนผมไม่ได้
อ๋อเราไม่ได้เอามาเลยใช่ไหมโอเคไม่ปือ
ครับคือผมไปเอาลูกเจมาให้น้องท้าผม
เอาไม่ปือ
ผมไปหาแก
ถึง
พอเขาได้รถมาคือให้รถเขาให้เขาออกมาเลย
กับน้องผมต้องทำรถ อันนี้ถึงแกกับป้าว่าถึงผม
อืมใช่ใช่ใช่
ขับรถไปตามมา
คือแกป้ามาเฉยๆนะ
แก
คือมันอยู่ที่บ้านแกอยู่แล้วนะ
อ่า คือรถคันนี้ไม่ได้ล็อกคอเพราะว่ามันท้อกันมาใช่ไหม
ไม่รุ่นมารุ่นหรือโต
เดี๋ยวนู้นผมไม่ผมลงมาหากับแกนั่ง
อ่า อืม
ไม่รู้กี่นาที
อืมอืม
เพราะว่าผมยืนเรียกน้องสาวอยู่ที่บ้านเมียลูก
รุ่นมาหลังรุ่นหลังอยู่ไปไหนมึงติดไม่นาน แต่เล็กมันเนี่ยดีน้องติดไม่นานเจอพี่วันนี้
ทำให้ติดว่าว่าเดี๋ยว
ตู้เกมเร็วก็ให้ความร่วมมือไม่มีอะไรพี่ได้ช่วยนะ
อืม
ช่วยได้ช่วยทุกเรื่องเลย
นี่ปรับยังปรับดีเดี๋ยวเลยนี่
เออ
ผมไม่อยากทำอะไรกันนะผม
นั่นแหละน้องนั่นแหละช่วยได้ช่วยพี่บอกเลยพี่ช่วย
ผมก็เลยยอมเดินออกมา
ไหน
ผมเลยยอมเดินออกมาบอก
หนักเป็นออโต้เขาช่วยออโต้ ออโต้ไหน นะ
ตีบอลได้นะ
ผมได้นะ
ผมยอมทำ
ถึงแบบอยู่
ดีดีดีเบาดีดีเลยเดี๋ยวผมเรียก
สองคนนี้นะครับชื่อนายชัดพลอายุ 29 ปีกับนายอรรถวุฒิอายุ 29 ปีเป็นเพื่อนกันครับจับได้ที่บ้านพักของนายชัดพลซึ่งอยู่ในซอย 9 ถนนรัตนอุทิศอยู่ห่างจากหอพักที่เขาไปลักรถเพียงแค่ 100 เมตรเองครับบอกไม่ต้องไปไกลเอาข้างๆบ้านนี่แหละง่ายดี ตอนไปจับนี่พบรถจักรยานยนต์คันที่ขโมยไปซึ่งถูกถอดเฟรมออกนะครับ แล้วก็น่าจะเตรียมชำแหละแยกชิ้นส่วน
แต่รถขับได้ปกติไม่เสีย
เพราะว่าในบ้านนะครับยังพบชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์อีกหลายอย่างเลยครับ เห็นรถเจ้าของร้องเลยครับ แต่ยังดีที่แค่ถอดเฟรมออก ถ้าตำรวจไปช้ากว่านี้ มีสิทธิ์เหลือแค่ซากครับ และก็ทั้งสองคนเล่นยาด้วยครับ เพราะว่าผลตรวจปัสสาวะพบสารเมทแอมเฟตามินในปัสสาวะนะครับ งานนี้โดนไป 2 ข้อหาทั้งลักรถและก็เสพยา ถึงจุดหมายปลายทางไปอีก 2 คนนะครับสำหรับโจรลักรถลักได้นายก็ตามจับได้เรื่องง่ายๆ จะไปยากอะไรล่ะครับ
ครับพี่ พาเข้าไปเลย